จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ วันนี้ The Organice Podcast มากับ episode ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ กับหัวข้อที่ชื่อว่าช่วยอย่างไรไม่ให้ดูจุกจิกค่ะ การช่วยเหลือกันเป็นเรื่องดีนะ แต่จะช่วยยังไงให้ดูพอดีถูกที่ถูกเวลามีประสิทธิภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันใน episode นี้กันนะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยด้วยนะคะ ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ อืม พอพูดถึงเรื่องจุกจิกนะ การช่วยแล้วจุกจิกนะคะ คำหนึ่งที่มาประจำเลยมาคู่กันเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ที่เราจะเจอกันบ่อยๆเลยก็คือคำว่า micro management นั่นเองนะคะ เรียกง่ายๆเลยถ้าแปลเอาเป็นภาษาง่ายๆก็คือจุกจิกเนาะ ตามมันทุกฝีก้าวเลยนะคะ เอ่อ โจ้ชอบตัวอย่างหนึ่งที่ตอนโจ้จัดใน Clubhouse นะคะ ก็มีน้องใหม่ยกมือขึ้นมาแล้วก็เปรียบเทียบกับการล้างจานนะคะ พอบอกให้ไปล้างจานนี่เป็นไงคะ กำกับตั้งแต่เปิดน้ำตรงนี้นะคะ บีบ เอ่อ น้ำยาล้างจานเป็นรูปหัวใจแล้วคนจะรับรู้ได้ว่าเราล้างจานด้วยใจรักเลย อืม มันไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือแบบตัวอย่างของ micro management ใช่ไหมคะ ทีมงานรู้สึกเป็นไงคะ ไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจอะไรเองเลยนะคะ แม้จะจังหวะการบีบน้ำยาล้างจานยังต้องมาควบคุมฉันด้วยขนาดนี้นะคะ เขาจะต้องรอให้หัวหน้าเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเลยนะคะ ทีมงานเนี่ยเป็นแค่แขนขานะ เป็นแค่อะไรก็ไม่รู้ที่แบบแค่มาช่วยรันให้เขาทำงานเรื่องนี้ได้เป็นปริมาณน่ะ เออ ทำงานไปนะคะ ก็ใช้แรงงานไม่ได้ใช้สมองคิด ไม่ได้มีใจผูกพันใดๆด้วยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของงานนี้นะคะ เขาเป็นแค่ฟันเฟือง ลงแรงเข้าไปนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นเงินเดือน เป็น เอ่อ ค่าจ้างอะไรอย่างนี้ไป โอ้ฟังแล้วเศร้าจังเลย แต่อีกมุมนึงนะคะ อันนี้ตะกี้เราพูดเรื่องของ management กับน้องใช่ไหมคะ manager กับน้องนะคะ แต่อีกมุมนึงนะ นอกเหนือจากมุมของผู้บริหารกับทีมแล้วเนี่ย มันก็จะมีมุมที่ เอ่อ เหมือนเราช่วยเพื่อนนะคะ หรือเราช่วยน้องในทีมอย่างเงี้ยนะคะ ความช่วยเหลือแบบนี้ก็ไม่ต่างกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปจุกจิกจู้จี้กับเขาเกินไปนะ หรือบางทีเราเผลอไปเป็น ถ้าใช้ศัพท์เดี๋ยวนี้เขาเขาเรียกอะไรคะ นางแบก <laughs> ไม่ใช่นางเอกนะ แต่เป็นนางแบก ก็คือแบกทุกภาระเอาไว้นะคะ หรือไม่ก็เป็น เป็น barrier นะกันทุกเรื่องไว้ที่ตัวเราเองนะคะ อย่างนี้ก็ไม่เป็นผลดีเหมือนกันนะคะ ผลงานเนี่ยก็อยู่ที่เราใช่ไหม เพราะว่าเราแก้ปัญหาไปตั้งสิบอย่าง เพื่อนแก้ปัญหาไปสามอย่าง น้องแก้ปัญหาไปสามอย่าง โอ้โห ผลงานอยู่ที่เราเต็มๆเลยใช่ไหม เออ จริงๆในสิบอย่างนั้นนะ มันอาจจะมีสักห้าอย่าง ที่น้องๆอาจจะได้มีโอกาสได้ try out อืม ได้ฝึกอะไรบางอย่างกับเขาด้วยนะคะ เพื่อนไม่มีโอกาสได้ฝึกฝน น้องไม่เคยได้ฝึกแก้ปัญหานะคะ ตัวเราเองทำเยอะเกินไปกว่าเบิร์นเอาท์อีก อืม มันช่างไม่มีอะไรสมดุลกันเลย ใช่ค่ะ episode นี้เราจะมาหาจุดสมดุลกันนะ ว่าจะช่วยยังไงดี เพื่อที่จะทำให้คนที่เราไปช่วยเขาน่ะ ได้รับความช่วยเหลือ แล้วมันดีขึ้นที่มีเรานะ และเราเองก็ภูมิใจเหมือนกันนะ ที่สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นในทุกวันนี้ มันไปสร้าง impact ไปช่วยคนอื่นได้ อืม มันจะมีหลักคิดอยู่ประมาณสามอย่างนะคะ ที่จะช่วยใครแล้วไม่ให้ดูจุกจิกเกินไปนะคะ อันนี้โจ้ก็ไป research เพิ่มเติมจาก Harvard Business Review ด้วยนะคะ ตั้ง topic นี้ไว้ดูน่าสนใจดีนะคะ แล้วโจ้ก็มาช่วยเสริม เอ่อ เรื่องของตัวอย่างเข้าไปด้วยนะคะ ข้อแรกค่ะ ยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ เมื่อเขาต้องการและพร้อมที่จะรับความช่วยเหลือนะคะ Step in only when people are engaged in a challenge task นะคะ คือถ้าเขาเนี่ยเริ่มจะ engage ใน challenge task นะ แล้วก็ ready to accept help อืม เข้าไปเมื่อตอนที่เขาง่วนอยู่กับปัญหาต้องการความช่วยเหลือแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะรับความช่วยเหลือนั้นด้วยนะคะ ถ้าเรารีบกระโจนลงไปทันทีนะคะ ก็จะกลายเป็นว่า เฮ้ย บางทีเราอาจจะเข้าไปตอนที่เขายังไม่ต้องการอืม นะคะ ลองฝึกนะ ลองฝึกเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ดีก่อนนะคะ รับฟังแล้วก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ ใกล้ชิดแบบไหน ใกล้ชิดแบบเหมือน ringside เลยค่ะ นั่งแบบข้างกันเลย ตอนที่จัด Clubhouse นะคะ ก็มีคุณชยายกมือขึ้นมาแชร์ด้วยนะคะ เรื่องนี้ว่า เออ คุณชยาเนี่ยเป็น ทำงานอยู่ในทางฝ่ายเทคนิคอลนะคะ แล้วก็ทำงานกับ developer เยอะมากเลยนะคะ เป็น head เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือผูกมือไว้ข้างหลัง <laughs> โจ้ก็เสริมว่าเหมือนนั่งทับมือใช่ไหมคะ เออ คือยิ่งโดยเฉพาะน้องๆ โปรแกรมเมอร์ developer นะคะ เวลามี bug มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเขาไม่ได้ฝึกแก้เองคิดเองนะ bug นั้นนะก็จะกลับมาที่หัวหน้าประจำเสมอ แล้วเขาก็จะไม่ได้มีทักษะในการแก้ที่ดีนะคะ เพราะว่ามันต้อง มันต้องฝึกชั่วโมงบินเยอะๆจริงๆนะคะ หลายๆอย่าง จะเป็นเซลล์ที่ดีได้ ก็ต้องเซลล์ให้เยอะนะคะ เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีได้ก็ต้องโค้ดให้เยอะนั่นเองนะคะอืมก่อนจะยื่นมือเข้าไปช่วยนะ ต้องดูก่อนว่าเขาต้องการหรือยัง ตอนนี้เขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือเขาต้องการประสบการณ์ คุณต้องยั้งไว้นะ แล้วเขาพร้อมหรือเปล่า บางทีเขาก็ยังไม่พร้อมรับความช่วยเหลือ คือเขากำลังแบบ in the middle แบบกำลังแบบอยู่ง่วนอยู่ตรงกลางตรงนั้นเลย รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขากำลังจะพร้อม ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะบอก บางทีเราแค่บอกว่า เออ พี่อยู่แถวนี้แหละ อยากให้ช่วยอะไรก็บอกนะ หรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเราเข้าไปเร็วเกินไปโอกาสที่เขาจะได้มี first hand experience นะคะ ก็คือประสบการณ์แบบมือแรก <laughs> นี่นี่แปลตรงไปไหมคะ แต่ก็คือเป็นประสบการณ์ของการที่เอ่อจะได้เป็นคนจัดการปัญหานั่นเองด้วยประสบการณ์แรกเองเนี่ยมันก็จะพลาดไป แล้วเขาก็จะพลาดการใช้ critical thinking นะคะ พลาดไปทั้งสองเรื่องเลยนะคะ ก็คือฝึกการใช้ทักษะที่มีมาแต่ก่อน แล้วก็มาประเมินร่วมกันกับสถานการณ์ตรงหน้านะคะ ถึงตรงนี้นะ ถ้าจะให้เห็นภาพนะคะ คุณนึกถึงทีมฟุตบอล อ่า ลองนึกถึงทีมฟุตบอลนะคะ ทีมฟุตบอลเนี่ยก็จะมีผู้เล่นที่วิ่งอยู่ในสนามเลยนะ มีกองกลาง กองหลัง กองหน้า ปีกซ้าย ปีกขวา มีประตูใช่ไหม แต่จะมีคนที่นั่งอยู่ข้างสนามนะ แล้วก็จะอาจจะใส่ชุดชุดวอร์มเนี่ยแหละ ใส่กางเกงขายาว เสื้ออาจจะเป็นเสื้อโปโลอย่างเงี้ยยืนอยู่ข้างสนามเป็นโค้ช อืม คนที่เป็นโค้ชนี่ตอนตอนซ้อมเนี่ยวิ่งมาด้วยกันเลยนะ แต่พอถึงเวลาเล่นไม่ได้ลงไปเล่นเองนะ เป็นโค้ชอยู่ข้างสนาม หรือเป็นผู้จัดการทีม ยกตัวอย่างอย่างแบบอเล็กซ์ เฟอร์กูสันเงี้ยใช่ไหมยกตัวอย่างนี่รู้ไวนะ เออ อย่างเงี้ย ผู้จัดการทีมกับโค้ชนะคะ ถามว่ารู้ไหมว่าเล่นอะไรเล่นดี รู้ แต่ถึงเวลาเนี่ยใน field ในสนามนะคะ ผู้เล่นจะเป็นคนเล่นเอง เป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมให้นานที่สุดนะ จนถึงเวลาที่ทีมยกมือแล้วบอกว่า โอ้ยพี่ช่วยลงมาเป็นกัปตันทีมให้ด้วยหน่อยสิ กัปตันทีมนี่คือลงไปวิ่งด้วยนะ เออ ดึงตัวเองไว้ ทับมือตัวเองไว้นะคะ เป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมให้นานที่สุดจนกว่าทีมจะร้องขอให้คุณลงไปวิ่งกับเขาด้วยเป็นกัปตันทีมซะเองแน่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือข้อแรกนะคะ อืม ต่อมาข้อที่สองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราเข้าไปช่วยนะ ไม่ได้เข้าไปบงการหรือเข้าไปตัดสิน อืม อันนี้ต้องจำเยอะๆเลยนะ Clarify that your role is to offer assistance, not to take over the project of judge anyone อืม ไม่ได้ไป take over นะคะ แล้วก็ไม่ได้ไป judge anyone ด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้านะ เป็นคุณแม่เป็นพี่นะคะ หลายๆครั้งคุณจะพบว่าคนในทีมนะ หรือคนที่ดูแลคุณอยู่เนี่ย ซุกปัญหาไว้ <laughs> ต้องใช้คำนี้นะ ซุก เหมือนทำแก้วแตก ทำแจกันแตกแล้วเป็นไงคะ เอาไปซ่อน ซ่อนแม่นะ ซ่อนพี่ ซ่อนเจ้านาย เฮ้ย ไม่ได้ละ เดี๋ยวคนรู้หมดว่าเราทำโทรฟี่เจ้านายร่วงอะไรอย่างเงี้ย มัน มันกลายเป็นแบบนั้นน่ะ เออ แล้วเขาก็จะไม่ได้รีบบอกปัญหาคุณตั้งแต่เริ่มนะ เพราะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ พอมีปัญหาปุ๊บ เอ่อ เขาก็ต้องกลัวโดนดุ แล้วเขาก็ต้อง เขาก็ต้องกลัวแหละว่า เอ้ย เพราะเขาทำเรื่องบกพร่องใช่ไหม คุณถึงต้องกระ- กระโจนลงมา แล้วก็มาแก้มาทำ ดูสิพี่โจเลยไม่ได้เป็น เอ็ม ดี เลย วันนี้พี่โจเลยต้องมาเป็น เอ อี เลย เพราะหนูแท้ๆเลยอย่างเงี้ย เออ มันลึกๆเขาก็จะรู้สึกว่า เขากำลังทำหน้าที่บางอย่างบกพร่องอยู่ ความกลัวนี้มันมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ถ้านะคุณเข้าไปช่วยพร้อมกับการบ่นไม่เลิกราเลยนะคะ โอ้ยทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย เนี่ยแจกันแตกหมดแล้ว บางทีเขาอาจจะไม่ได้ซุ่มซ่ามนะ คือบางทีคุณเนี่ยแหละไปวางแจกันไว้หมิ่นเหม่เอง แล้วก็ไปโดนจนมันร่วงนะคะ เออ แต่จริงๆแล้วถ้ามาปุ๊บแล้วแก้ปัญหาเนี่ย มันจะดีกว่าเยอะเลย ไม่ใช่ว่าดุไม่ได้นะ ดุได้ ให้เลย negative feedback บอกเลย โอ้โห แจกันหล่นเนี่ย นี่แจกันหล่นนะ แม่นะตกใจมาก แล้วแจกันเนี้ย เป็นแจกันที่แม่ชอบด้วย เนี่ยแม่เสียใจเลย คราวหลังอย่าทำแบบนี้ คราวหลังต้องระวังให้มากกว่านี้นะ เนี่ย negative feedback ให้เลย โอ้โห ทำไมลูกค้า complain ซะแรงเลย ลูกค้า complain แรงขนาดนี้นี่มีเอฟเฟกต์เยอะหลายอย่างกับบริษัทเราเหมือนกันนะ อันนี้ต้องระวังให้มากเลยนะ ไหนมาดูซิปัญหามันอยู่ตรงไหน ใช่ป่ะ ดีกว่าแบบ โอ้โห ทำไมเป็น เอ อี ที่แย่ขนาดนี้ ปล่อยให้ลูกค้า complain แบบนี้ อย่าเป็น เอ อี เลยดีกว่า โอ้โห แบบนี้หมดกัน คราวหน้านะ คุณจะไม่ได้ฟังปัญหาแต่เนิ่นๆนะ เขาจะไปแก้ เขาจะแบบซ่อน แล้วเขาจะไปลองทำอะไรบางอย่าง จนบางทีกว่าที่จะมาถึงคุณนะคะ ปัญหานั้นหนักหน่วง แล้วคุณก็จะต้องแบบแก้ปัญหาที่ยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ทีนี้ทำยังไงล่ะ ถ้า เอ่อ ไม่อยากจะบงการหรือตัดสินนะคะ เข้าไปเนี่ยพอไปช่วยแก้ปัญหานะ ต้องชัดเจนเลยนะว่าเรามาช่วยเรื่องอะไร เอามา เดี๋ยวมาช่วยกันเก็บแจกันสิ เนี่ยเดี๋ยวแม่ช่วยเก็บนะ เพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อ เรายังเด็ก เดี๋ยวถ้าเก็บเองเนี่ยจะเจ็บมือ เดี๋ยวมันจะบาดมือเอา หรือว่าอยากลองไหม อ่ะ ถ้าอยากลองทำตามนี้นะ ตามนี้นะ อ่ะ ก็ว่าไป หรือถ้าเป็น เอ่อ กับน้องที่ทำงานนะคะ อ้าว มา พี่เคยแก้ปัญหาเรื่อง call center มีปัญหาอยู่ มา เดี๋ยวมาลองดู ตอนนั้นพี่แก้แบบนี้แบบนี้ อยากลองดูไหม อยากลองตามวิธีพี่ไหม อ่า ก็คือบอกเขานะว่าทำไมเรื่องนี้เราถึงต้องมาช่วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ เอ่อ มันมี part อะไรที่ประสบการณ์ของเราอาจจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้หรือเปล่า แล้วลองดูซิว่าเขาอยากจะลองใช้วิธีเราไหมแบบเนี้ยนะคะ เหมือนเดิมนั่งข้างๆกัน แต่ยังไม่ได้ลงมือเข้าไปช่วยนะ แต่บอกเขาว่าวิธีการมันจะต้องเป็นยังไง แล้วก็ไม่ใช่แบบบ่นอยู่อย่างนั้นไม่เลิกไม่รานะคะ อืม อันนี้ก็คือข้อสองนะคะ อย่าลืมว่าเข้าไปช่วยนะคะ ไม่ได้เข้าไปบงการ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปตัดสินด้วยนะคะ มาต่อมาข้อสุดท้ายข้อสามค่ะ ประเมินสถานการณ์นะคะ ว่าสถานการณ์เนี้ยเขาต้องการไกด์นำทางหรือต้องการคนกวาดถนน อืม ปัญหานี้เมื่อเกิดขึ้นเขาต้องการไกด์นำทางหรือต้องการคนกวาดถนนนะคะ บางสถานการณ์นะคะ เพื่อนเราหรือน้องเรานะคะ หรือพี่เราเองเนี่ย ต้องการคนรับฟังนะคะ พอฟังเสร็จแล้วคอยบอกหน่อยสิ คอยไกด์ คอยกางแบบเป็น อนาโตมีของปัญหาด้วยกันหน่อยสิ เราไกด์หน่อยว่า เอ้ย ปัญหาในภาพรวมมันเป็นอย่างเงี้ย มันควรจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี แล้วเดี๋ยวเขาจะลงมือทำเอง เหมือนไกด์เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ เหมือนเวลาคุณไปเที่ยวนะ โดยเฉพาะไปเที่ยวในต่างประเทศ หรือไปเที่ยวในที่ที่คุณไม่รู้จักมาก่อนเนี่ย คุณอาจจะต้องการคนที่มาคอยบอกว่า อ่า ประวัติศาสตร์ที่นี่เป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือถนนชองอลิเช่นะ ด้านซ้ายนี่ตรงนั้นเป็นประตูชัย ด้านซ้ายนี่ตรงนี้เป็น ร้าน แบรนด์เนมต่างๆนะคะ นี่ Chanel นี่หลุยส์วิตตองอะไรก็ว่าไป เสร็จแล้วคุณก็ปล่อยให้เขาไปเดินเองใช่ไหม อืม คุณก็ปล่อยให้เขาไปเดินเอง แล้วเขาก็จะมีประสบการณ์เป็นของตัวเอง และเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันด้วย ยกตัวอย่างถ้าสมมติแบบระบบแคร์ไลน์ระบบ call center พัง เป็นไงคะ คนที่เกี่ยวข้องก็อาจจะมีหลายตำแหน่งหลายหน้าที่เลย มีทั้ง เอ อี Designer Programmer เยอะแยะเลยนะคะ ทีนี้แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาตามความเอ่อเชี่ยวชาญของเขาตาม specialist ของเขานะคะ แล้วเขาก็จะได้มีประสบการณ์ต่อเหตุการณ์นะแตกต่างกันออกไป อืม ระบบล่ม โอ้โห คนนี้ไปวิ่งกระโดดไปช่วยต่อปัญหา คนนี้ เอ้ย เป็นโปรแกรมเมอร์ ก็ต้องรีบวิ่งกลับไปดูตรงโค้ดแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้คือถ้าเขาต้องการไกด์คุณทำแบบนี้ คุณก็บอกเขาแล้วก็ให้เขาลงไปเที่ยวเอง แต่ถ้าเขาต้องการคนกวาดถนนล่ะ ช่วงนั้นมีไหม เป็นไปได้ อย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เรื่องจริงเลยก็คือน้องที่ เอ่อ อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง กับ Creative Talk นะคะ คุณแม่ป่วยกระทันหันนะคะ ไปเลย ไปทำหน้าที่ลูกก่อนเลย เดี๋ยวตรงนี้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคอยดูแลกันให้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็ต้องดูแลเลย เพราะว่าตอนนั้นจังหวะนั้นรู้เป็นหลักชั่วโมงนะคะ เพราะว่าคุณแม่ป่วยต้องพาไปโรงพยาบาลเลย อ่ะ เราก็คุยกันเลยนะคะ โจ้ก็มีช่วยงานจุกจิกไปอยู่ สองสาม อย่างเหมือนกัน เนี่ย งานเก็บกวาดเล็กๆน้อยๆนะ ลงไปช่วยเลย ต้องช่วยมอนิเตอร์อะไรหรือเปล่า หรือต้องช่วยสั่งข้าวเที่ยงให้ไหม โอ้โห ถ้าด่วนขนาดนี้สงสัยได้กินมาม่าแน่ หรือบางทีข้าวเที่ยงไม่ได้กิน skip ไปเป็นมื้อเย็นงั้นเราสั่งอาหารให้เลย ส่งไปให้เลย อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไปทำงานหลักได้ดี เราไปช่วยเป็นคนกวาดถนนแล้วให้เขาอะสามารถที่จะเดินทางให้มันเคลียร์ แล้วก็ไปถึงปลายทางได้อย่างดี อันเนี้ยก็จะดีเหมือนกัน เราก็ไม่ได้ไปจุกจิกว่า เอ้ย ต้องเดินซ้ายเดินขวาก่อนแบบนั้นเป็นต้นนะคะ สุดท้ายแล้วนะ หลายหัวก็ต้องดีกว่าหัวเดียว หลายมือก็ต้องดีกว่ามือเดียวเนาะ งานงานไม่ต้องวิจัยก็ได้ <laughs> จะบอกว่าเรากันเองเนี่ยก็ยังรู้เลยว่า เอ้ย การที่ได้ฟังประสบการณ์จากคนอื่นเนาะ แล้วเล่าให้ฟังเนี่ยว่า เอ้ย เขาเคยผ่านเรื่องนี้เรื่องนี้มานะ หลายๆประสบการณ์รวมกับสิ่งที่เรารู้มานะคะ มารวมกันเนี่ย มันก็ทำให้เราได้มีตัวเลือกในการที่จะไม่พลาดในเรื่องเดิมๆ ใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็ได้ first hand experience นะคะ ก็คือได้ฝึกมีประสบการณ์ตรงในการแก้ปัญหา แล้วก็ได้ฝึก critical thinking นะคะ ก็คือได้ฝึกการใช้ทักษะ ประเมินสถานการณ์ตรงหน้า คิดวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ลองดูซิว่าจะใช้วิธีการอะไรในการที่จะแก้ปัญหาตรงหน้า เนี่ย เขาก็จะภูมิใจนะ ในการแก้ปัญหานี้ ภูมิใจที่มีคุณ แล้วก็คุณก็ไม่ได้ไปจุกจิกจู้จี้กับเขาจนทำให้เขารู้สึกว่า เออ ฉันมันช่างไร้ประสิทธิภาพต้องมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลานั่นเองนะคะอืม วันนี้เนื้อหาก็ประมาณนี้ครบถ้วนนะคะ กับ The Organice episode ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ช่วยอย่างไรไม่ให้ดูจุกจิกนะคะ หนึ่ง ยื่นมือเข้าไปช่วยเมื่อเขาต้องการและพร้อมรับความช่วยเหลือนะคะ ไม่เข้าเข้าไปช่วยไม่ได้ไปบงการไปตัดสินนะ ประเมินสถานการณ์แล้วว่าเขาต้องการไกด์หรือคนกวาดถนนนั่นเองนะคะ ถ้าชอบใจเนื้อหานะคะ กดติดตามกันได้ค่ะ กับทุกช่องทางพอดแคสต์ที่คุณใช้ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ หรือถ้าอยากฟังอยากพูดคุยกับโจ้นะคะ ใน Clubhouse เวลาที่โจ้จัดสดๆตอนเช้าก็จะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงนะคะ พูดคุยกันเรื่องการจัดการแบบนี้นะคะ หรือถ้าอยากเสนอแนะ ความคิดเห็นต่างๆนะคะ อยากฟังหัวข้ออะไรทักมาได้นะคะ ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของโจ้เองนะคะ search ได้ฉวีวรรณนะคะ ใน Facebook ก็จะเจอเลยนะคะ เอาล่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันทำงานที่ดีๆ หรือว่าเป็นวันที่วันพักผ่อนไม่รู้เหมือนกันคุณฟังช่วงวันไหนกันบ้างนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีกำลังใจในการแก้ปัญหาทุกเรื่อง ขอให้เป็นวันที่ดีๆของคุณนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และ Creative Talk ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ